สวัสดีค่ะ พบกับบทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เรียนไทยสไตล์ครูก๊อฟค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องของคำซ้ำและคำซ้อนค่ะ คำซ้ำคืออะไร คำซ้ำก็คือการนำคำชนิดเดียวกัน เหมือนกัน มาซ้ำกัน โดยมีเครื่องหมายนี้ค่ะ เป็นเครื่องสังเกตนะคะว่าเขาคือคำซ้ำค่ะ การซ้ำคำนะคะก็มีเพื่ออะไรคะ มีเพื่อ หนึ่ง บอกปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เช่นประโยคนี้นะคะ เด็กมาโรงเรียนกับประโยคที่สองค่ะ เด็กๆมาโรงเรียน นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าในประโยคที่สองพอครูใส่ไม้ยมกซึ่งเป็นคำซ้ำเข้าไป เราจะเห็นทันทีค่ะว่าประโยคที่สองมีจำนวนปริมาณที่มากกว่าประโยคที่หนึ่งก็คือประโยคที่หนึ่งเด็กมาคนเดียว ประโยคที่สองเด็กๆแสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนแล้วค่ะ ต่อมานะคะ นอกจากคำซ้ำจะมีเพื่อเพิ่มปริมาณแล้ว ยังสามารถลดปริมาณได้ด้วยเช่นกันค่ะ เช่นประโยคนี้ค่ะ กระเป๋าสีชมพู กับประโยคที่สอง กระเป๋าสีชมพูชมพู ถ้าเป็นประโยคแรกเราก็จะชัดเจนใช่ไหมคะว่ากระเป๋าสีชมพู แต่ถ้าเป็นประโยคที่สอง กระเป๋าสีชมพูชมพู ก็อาจจะเป็นสีชมพูโอรส สีชมพูพีชก็ได้ ไม่ได้ชัดเจนว่าชมพูเข้มไปเลยแบบนั้นค่ะ ประโยคที่สองนี้ก็จะเป็นการลดปริมาณนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คำซ้อนค่ะ คำซ้อนคืออะไร คำซ้อนก็คือการนำคำสองคำค่ะ ซึ่งมาซ้อนกัน โดยที่ทำให้เกิดความหมายเฉพาะหรือความหมายใหม่เกิดขึ้น คำซ้อนแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือซ้อนเพื่อเสียงค่ะ การซ้อนเพื่อเสียงนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง โง่เง่า เต่าตุ่น เทอะทะ เงอะงะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ การซ้อนเพื่อเสียงเนี่ย คำสองคำนั้นอาจจะมีความหมายทั้งสอง หรือไม่มีความหมายในพยางค์ใดพยางค์หนึ่งก็ได้ค่ะ การซ้อนเพื่อเสียงนักเรียนสังเกตง่ายๆนะคะ พยัญชนะต้นมักจะเป็นตัวเดียวกันค่ะ คำซ้อนประเภทที่สองนะคะ ก็คือซ้อนเพื่อความหมายค่ะ การซ้อนเพื่อความหมายมีสองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือ ซ้อนโดยความหมายเหมือนกันค่ะ เช่น บ้านเรือน บ้านก็แปลว่าที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ เรือนก็แปลว่าที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันค่ะ เอามารวมกันก็มีความหมายเหมือนกัน ดังเช่นตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการซ้อนเพื่อความหมายค่ะ หรือ การซ้อนแบบความหมายตรงกันข้าม เช่น เท็จจริง เท็จก็แปลว่าไม่จริง จริงก็คือความหมายที่จริง หรือสูงต่ำ ดำขาว แบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็คือการซ้อนความหมายโดยเป็นความหมายแบบตรงกันข้ามกันเองนั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คำซ้ำก็คือการนำคำสองคำค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นคำพยางค์เดียวมาซ้ำกัน โดยมีเครื่องหมายไม้ยมกเป็นตัวกำหนดหรือสังเกตค่ะ การซ้ำคำมีเพื่อเพิ่มปริมาณหรือลดปริมาณก็ได้ค่ะ คำซ้อนก็คือการนำคำสองคำนะคะ มาซ้อนกันเพื่อให้เกิดความหมายเฉพาะหรือความหมายใหม่ คำซ้อนมีสองประเภทคือซ้อนเพื่อเสียงและซ้อนเพื่อความหมายค่ะ ถ้าใครยังสงสัยหรือไม่แน่ใจนะคะ ครูมีคลิปเพื่อจะทบทวนเรื่องนี้ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณคลิปจาก YouTube นะคะ ในช่องไทยบ้าห้านาทีที่อนุเคราะห์เนื้อหาในครั้งนี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้า ไทยบ้า ห้า นาที อี พี สิบสอง วันนี้ เรามาทำความรู้จักกับคำซ้ำค่ะ คำซ้ำเป็นการสร้างคำแบบหนึ่งในภาษาไทย เกิดจากการนำคำเดียวกันมาเขียนซ้ำกัน จำแนกเป็นประเภทต่างๆ ได้ดังนี้ ซ้ำแบบใช้ไม้ยมกตัวอย่างเช่น หนุ่มๆ สาวๆ ดีๆ เลวๆ ขอให้สังเกตว่าการเขียนและพิมพ์ไม้ยมกจะต้องเว้นวรรคก่อนเขียนและพิมพ์ค่ะ ซ้ำแบบเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ เช่น จากสวยๆ เป็นสวยสวย ดีๆ เป็นดีดี และเก่งๆ เป็นเก้งเก่ง จะเห็นว่าคำหน้าเปลี่ยนไปใช้เสียงวรรณยุกต์ตรี นอกจากนี้คำซ้ำแบบเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์มักเกิดจากคำวิเศษหรือคำขยายอีกด้วย เมื่อคำกลายเป็นคำซ้ำก็ย่อมส่งผลต่อความหมายดังนี้ ซ้ำแล้วความหมายเป็นพหูพจน์หรือเพิ่มจำนวน เช่น เด็กๆ หนุ่มๆ ซึ่งเกิดจากการนำคำนามมาซ้ำกัน ซ้ำแล้วเน้นน้ำหนัก กลุ่มนี้มักเป็นคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ เช่น ขาวขาว แดงแดง ซ้ำแล้วให้ความหมายที่ไม่แน่นอน เช่น ขยับไปนั่งท้ายๆหน่อย หรือเดินไปขึ้นรถคันหน้าๆ ซ้ำแล้วความหมายแยกส่วน เช่น ล้างจานเป็นใบๆ กินเป็นอันๆไป และอย่างสุดท้าย ซ้ำแล้วเป็นความหมายอุปมา กลุ่มนี้จะต้องเป็นคำซ้ำเสมอ เช่น เธอก็หน้าตาพื้นๆ เขารู้แบบงูงูปลาปลา คำสองคำที่ห้ามใช้ไม้ยมกเด็ดขาดก็คือคำว่าจะจะ หมายถึงชัดเจน กระจ่าง และนานา หมายถึงต่างๆ อี พี หน้า ไทยบ้า ห้า นาทีสรุปภาษาไทยแบบบ้าๆไม่เกิน ห้า นาที จะมีอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีจ้า ไทยบ้า ห้า นาทีวันนี้ เรามาทำความรู้จักกับคำซ้อนค่ะ คำซ้อนเกิดจากการนำคำมูลสองคำมารวมกัน แต่จะแตกต่างจากคำผสมอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ คำซ้อนสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ซ้อนเพื่อเสียง เกิดจากการนำคำเสียงเดียวกันมาซ้อนกัน หรือคำซ้อนที่ได้จะมีเสียงตรงกัน เช่น เอะอะ สูสี จุ๋มจิ๋ม สู้ซ่า จะเห็นว่าเสียงพยัญชนะต้นของพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองเป็นเสียงเดียวกัน คำซ้อนอย่างที่สอง คำซ้อนเพื่อความหมายมีลักษณะดังนี้ ลักษณะแรก ความหมายเหมือนกัน คือการนำคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกัน อาจแตกต่างกันที่คำหนึ่งเป็นคำไทย กับคำภาษาถิ่น หรือคำยืมจากภาษาอื่นก็ได้ เช่น ภูเขา อ้วนพี รูปทรง ต่อมา คำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกัน คือการนำคำที่มีความหมายคล้ายกันมาซ้อนกัน เช่น ขัดถู ซักฟอก ดูดดื่ม คำซ้อนที่มีความหมายคล้าย มักเกิดความหมายเชิงอุปลักษณ์ เช่น ซักฟอก หมายถึงซักถามอย่างละเอียดให้ได้ความกระจ่างแจ้ง ดูดดื่ม หมายถึงซาบซึ้ง มักใช้แก่ความรัก ลักษณะสุดท้าย คำซ้อนเพื่อความหมายแบบตรงข้าม คือการนำคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาซ้อนกัน เช่น ดีเลว สูงต่ำดำขาว ผิดชอบชั่วดี จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าคำซ้อนจะมีหลายพยางค์ก็ได้ ดังนั้นจำให้แม่นว่า เหมือน คล้าย ตรงข้าม เหมือน คล้าย ตรงข้าม มีคำบางคำที่เราสับสนว่าเป็นคำซ้อนหรือไม่ เช่น พ่ายแพ้ คำนี้เป็นคำซ้อนแน่ๆ เรามักจะเข้าใจว่าเป็นคำซ้อนแบบความหมายเหมือน จริงๆ แล้วคำนี้เป็นคำซ้อนแบบความหมายตรงข้าม ในจารึกพ่อขุนรามคำแหงกล่าวไว้ว่า กูต่อช้างด้วยขุนสามชน ตนกูพุ่งช้างขุนสามชน ตัวชื่อมาดเมืองแพ้ ขุนสามชนพ่ายหนี พ่อกูจึงขึ้นชื่อกู ชื่อพระรามคำแหงหมายถึงพ่อขุนรามชนช้างกับขุนสามชน ทำให้ขุนสามชนแพ้ และพ่อขุนรามเป็นฝ่ายชนะ เมื่อคำว่าพ่ายเกิดกับคำว่าแพ้บ่อยเข้า และไทยรับคำว่าชนะมาจากภาษาเขมร ทำให้ผู้ใช้ภาษาเลือกใช้คำว่าชนะ แทนที่พ่าย และเข้าใจว่าพ่ายและแพ้มีความหมายเดียวกัน คำต่อมาคำว่าฉิบหาย หมายถึง สูญหมด เสียหมดบางคนคิดว่าฉิบไม่มีความหมาย แต่เมื่อเราย้อนไปดูจารึกวัดป่ามะม่วงจะพบข้อความที่ว่าที่ฉิบที่หาย ซึ่งฉิบมีความหมายเหมือนกับหาย ดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำซ้อน ตัดสินหมายถึง ลงความเห็นชี้ขาดในเรื่องที่พิจารณา หลายคนคิดว่าสินคือทรัพย์สิน แล้วเหมารวมเอาว่าคำนี้เป็นคำมูล จริงๆสินหมายถึงใช้ของมีคมตัดและแต่งให้เรียบร้อย เช่น สินหัวไม้ได้อีกด้วย ดังนั้นจึงมีความหมายเดียวกับคำว่าตัด สินพบใช้ในภาษาอีสานสมัยเก่า ตัดสินจึงเป็นคำซ้อนเช่นเดียวกัน อี พี หน้าไทยบ้า ห้า นาทีสรุปภาษาไทยแบบบ้าๆไม่เกิน ห้า นาที จะมีอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ช่วงท้ายของชั่วโมงนี้นะคะ ครูว่าเราลองไปทบทวนเนื้อหาของวันนี้ด้วยการทำแบบฝึกหัดท้ายคาบสักสามข้อด้วยกันดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนคงจะตอบถูกครบหมดทั้งสามข้อกันหมดทุกคนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับชั่วโมงนี้บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เรียนไทยสไตล์ครูก๊อฟกับเรื่องคำซ้ำและคำซ้อนนะคะ ก็ขอจบชั่วโมงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ